นิทานอีสปเรื่อง ค้างคาวกับวีเซิล ค้างคาวซุ่มซ่ามตัวหนึ่ง บินหลงเข้าไปในโพรงของวีเซิลจนถูกวีเซิลจับได้ ค้างคาวรีบร้องขอชีวิตแต่วีเซิลบอกว่า
ข้าถือว่าพวกหนูอย่างเจ้าเป็นศัตรู เพราะฉะนั้นเมื่อไรที่จับได้ข้าจะต้องกินทุกครั้ง
ค้างคาวจึงรีบกางปีกของมันให้วีเซิลดู และบอกว่ามันเป็นนกไม่ใช่หนู วีเซิลสังเกตเห็นตามที่ค้างคาวว่าจึงปล่อยมันไป แต่อีกไม่กี่วันต่อมาค้างคาวตัวนี้ก็บินเข้าไปติดอยู่ในโพรงของวีเซิลอีกตัวหนึ่ง วีเซิลตัวนั้นประกาศว่า
ข้าเป็นศัตรูกับพวกนก ดังนั้นนกอย่างเจ้าก็ต้องมาเป็นอาหารของข้า
แล้วก็เตรียมจะกินเจ้าค้างคาวโชคร้าย แต่มันรีบร้องบอกว่า
ท่านลองดูดีๆสิ ข้ามีขนปีกแบบนกซะที่ไหน ข้าน่ะเป็นหนูต่างหาก
คราวนี้เจ้าค้างคาวก็เลยรอดจากการเป็นอาหารของวีเซิลได้อีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดย่อมรู้วิธีเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์